ที่บ้านเลี้ยงสัตว์เยอะมากค่ะ เพราะเขารักและชอบสัตว์มาก คือภรรยาผมเนี่ยเล่าให้ฟังว่า บ้านของ professor ที่ไปเรียนนะภรรยาผมเคยไป ดูงานที่อเมริกานะ บ้านของ professor เนี่ย แพทย์กุมารแพทย์ด้านพัฒนาการนะ ก็เลี้ยงหมากันเกือบทุกบ้านเลย เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ ถ้า ส่วนใหญ่แล้ว สัตว์เลี้ยงมันก็จะตายก่อนเรา พอเขาเลี้ยงไปตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กเนี่ย ก็มีโอกาสที่มันจะตายตอนที่เขาเริ่มสอนความตายให้กับลูกเขาได้พอดีอะไรทำนองนั้นนะ ก็เพราะฉะนั้นอย่างบ้านของคุณแม่ท่านนี้ที่เลี้ยงสัตว์เยอะเนี่ยมันแน่นอนว่า คุณแม่จะต้องพูดคุยกับลูกเรื่องความตายแน่ไม่ว่าลูกจะอายุเท่าไหร่เห็นไหมในช่วงที่ผมพูดมาเนี่ยตั้งแต่2 ปีจนถึง13 ปีเป็นต้นไปเนี่ยก็ยังมีความเข้าใจในความตายที่แตกต่างกัน เราใช้การจากไปของสัตว์เลี้ยงที่เรารักเนี่ยสอนเขาได้ครับอันที่หนึ่งก็คือมันเป็นสัจธรรมของชีวิตใช่ไหม อันที่สองก็คือความรักมันแค่เปลี่ยนรูปแบบไป ก็คือจากที่เคยสัมผัสกันได้จากที่เคยพูดคุยสื่อสารกันได้แต่มันเปลี่ยนมาเป็นความคิดถึงความทรงจำดีๆที่มีต่อกัน นะ อันนี้เป็นขั้นตอนของการ move on นะซึ่งผมแถมให้คุณพ่อคุณแม่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ ขั้นตอนของการ move on จากความเศร้าโศกเสียใจจากการตายก็คือ 1. เราสามารถ เรียบเรียงความทรงจำที่มีความสุขของคนที่ตายจากเราไปได้ 2 ก็คือเราใช้ชีวิต กิจวัตรประจำวันของเราได้ปกติพอสมควรถึงแม้มันจะกระเพื่อมบ้างในวันครบรอบหรือวันเกิดเขาหรือวันที่เราคิดถึงไปกินอาหารอร่อยที่เขาเคยชอบอันนี้มันอาจจะกระเพื่อมได้บ้างแต่เราต้องใช้ชีวิตได้ดีพอสมควรในกิจวัตรที่เราเคยทำนะ อันที่3คือเราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองอย่างเช่นร้องเพลงขึ้นมาได้ฟังเพลงแล้วมันก็รู้สึกไพเราะอันนี้แปลว่าเรา move on ได้แล้วซึ่ง ระยะเวลาเนี่ยมันแตกต่างกันแล้วก็จริงๆแล้วในหนังสือเขียนด้วยนะครับว่าสาเหตุที่ตายเนี่ยมันก็มีผลด้วยเหมือนกันแล้วก็ ออเดอร์เนาะของการตายอย่างเช่นเนี่ยปู่ตายพ่อตายลูกตายเนี่ยมันเข้าใจได้แต่ถ้ามันสลับจากเนี้ย มันก็จะมีความยากในการจัดการเหมือนกันครับเพราะฉะนั้น บ้านของคุณแม่ท่านนี้ชอบเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้พูดคุยกับลูกเรื่องความตายเนี่ยผ่านการสูญเสียก็คือผ่านการตายของสัตว์เลี้ยงนะครับอย่างเช่นแม่ผมเป็นต้น บ้านผมเคยมีลูกนกตกลงมานะตอนผมอยู่ป.5 ลูกนกตกลงมาขนมันก็ยังไม่ค่อยมีเลยผมว่าตอนนั้น30กว่าปีก่อนเนี่ยแม่รู้แล้วล่ะว่ายังไงมันก็ไม่รอด แต่แม่เนี่ยให้ผมกับน้องเนี่ยเอามันเข้ามาเลี้ยงแล้วก็เอามาเลี้ยงในบ้านได้ ก็คือ เลี้ยงในห้องนอนนะแม่ก็เอากล่องมาเอาถ้วยน้ำเล็กๆมาใส่น้ำให้มันแล้วแกก็ต้มมาม่าให้ผมกับน้องนี่ผลัดกันป้อน บางทีก็เอาไฟมาส่องให้อุ่นๆใช่ไหมครับแล้วก็ตอนไปเรียนก็ไป ตอนกลับมาก็รีบวิ่งขึ้นไปดูปรากฏว่าเลี้ยงมันอยู่สัก 3-4 วันมันก็ตาย เพราะ ลูกนกที่มันตกลงมาจากรังเนี่ยถ้าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญบางทีมันไม่รอดอยู่แล้วล่ะ35 ปีก่อนเนาะจะไปหาหน่วยงานที่ไหนมาช่วยเหลือมันไม่ได้หรอกแต่แม่ผมเนี่ยก็ผมเข้าใจว่าแม่ก็คงอยากจะสอนผมเหมือนกันกับน้องสุดท้ายเนี่ย แม่เขาเอานกตัวเนี้ย ไปฝังไว้ที่หลังบ้านให้ผมกับน้องเนี่ยทำพิธีให้มัน แล้วก็ มีดอกไม้ดอกเล็กๆไปวางไว้ คิดถึงมัน ทำสิ่งที่ดีให้มันทำพิธีกรรมให้มันแล้วก็ move on จาก ความเสียใจที่ลูกนกตายแต่แล้วก็ร้องไห้นะครับร้องไห้ก็คิดว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักนะ เพราะฉะนั้นการตายของสัตว์เลี้ยงในบ้านเนี่ยก็ต้องจัดการ ความรู้สึกของลูกในแบบที่ผม แลกเปลี่ยนความรู้ไปเมื่อต้นชั่วโมงนะ